สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ Commissar Sebastian Yarrick นะครับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Imperium ณศตวรรษที่ 41 ครับในฐานะของมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ฝากกิจกรรมไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าเนาะก็คือผมจะมีกิจกรรมแจกหมวก spacemarine นะครับเป็นหมวกขนาดเล็กนะ10 เซนติเมตรก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้จะเป็น1ใบเท่านั้นนะตอนนี้ได้แค่1ใบนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้าอาจจะมีมากกว่านี้เนาะก็ไปที่โพสต์นะครับที่ทางเพจ Roegen Hobby นะครับไปกดไลค์ที่เพจนะครับแล้วก็ไปที่คอมเมนต์นะครับของโพสต์ที่ผมตั้งเอาไว้โดยที่ผมจะปักหมุดเอาไว้หรือว่าโพสต์ตามที่ผมขึ้นในภาพที่เห็นนี้เลยนะครับก็เป็นภาพนี้ไปคอมเมนต์ไว้นะครับว่าชื่ออะไรหรือว่าแค่บอกว่ารายงานตัวอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมแค่นั้นก็พอครับหรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับไม่มีปัญหาคอมเมนต์ไปเลยเนาะแล้วเดี๋ยวประมาณวันที่ 11 ผมจะจับฉลากนะครับ1ท่านผู้โชคดีเท่านั้นจะได้รับไปฟรีๆโดยที่ผมจะทำสีให้เนาะแล้วก็มีฐานให้ด้วยอันนี้เราจะมีแค่ตัวหมวกให้ดูอย่างเดียวนะฐานผมยังไม่ได้ทำไม่เสร็จเนาะแต่ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้10 เซนติเมตรเป็นหมวก Mark 10ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับ อ่ะเข้าสู่เนื้อเรื่องกัน Commissar Sebastian Yarrick นะครับ เขาคือวีรบุรุษผู้โด่งดังใน Imperium ครับแห่งศตวรรษที่ 41 โดยที่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยจะมาโด่งดังสุดๆจริงตอนที่สงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ครับได้รับฉายาว่า Hero of Hades Hive ในสงครามครั้งที่ 2 เนาะ เป็นที่รักในหมู่ของผู้บัญชาการ Imperium โดยทั่วกันแล้วก็มีชีวิตที่แสนธรรมดาครับจนกระทั่งเขาเนี่ยอายุมากๆครับและเรื่องเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่เราจะได้ฟังกันในคลิปนี้ กำเนิดอยู่บนดาวที่ชื่อว่าทาลอส3ภายใต้ชื่อเซบาสเตียนวาเดนครับ เขานะครับกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุ7ขวบและก็ถูกส่งไปครับเลี้ยงดูโดยปู่ในชุมชนขนาดเล็กใกล้กับไฮคาริออน ซึ่งเขาครับได้ใช้ชีวิตอยู่กับปู่ถึง3ปีนะครับในตอนนั้นก็คือ10ขวบแล้วผ่านการฝึกโหดนะครับจากปู่ของเขาที่เคยเป็นอดีตจ่าทหารผ่านศึกแอสตามิทารัม ที่รู้จักการเอาตัวรอดวางกับดักแล้วก็ซ่อนตัวจากอันตรายครับเรียกว่าได้มาทั้งหมดเลยแล้วจ่าคนนี้นะครับเรียกว่าปู่คนนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่เราได้เห็นว่าเกษียณจากราชการมาได้โดยที่ไม่เสียชีวิตหรือว่าสูญเสียส่วนไหนของร่างกายไปเนาะแต่ปู่เขานะครับถึงแม้จะฝึกโหดขนาดนี้ก็รักหลานคนนี้แบบสุดๆเช่นเดียวกันครับ ความสงบสุขทั้งหมดนี้ถูกทำลายลงเมื่อออกบุกโจมตีดาวทารอส3วาเดนครับรอดชีวิตมาได้เพียงลำพังครับคุณปู่เขาเสียชีวิตในการต่อสู้แต่เขาครับไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตและใช้วิชาที่คุณปู่สอนมาครับ เอาตัวรอดมาให้ได้ครับจนกระทั่งหลายเดือนต่อมากองกำลังของ Imperium เนี่ยมาปลดปล่อยดวงดาวจากการรุกรานของออกไปได้ เมื่อกองกำลังภาคพื้นดินมาถึงครับและลาดตระเวนเนี่ยตามหาผู้รอดชีวิตก็พบเขาครับที่หลบซ่อนอยู่เขานะครับในตอนนั้นตัดสินใจทันทีว่าจะใช้นามสกุลของปู่ก็คือยาริกนั่นเองครับกำเนิดกลายเป็น Sebastian Yarrick จนถึงปัจจุบันนี้เอง เมื่อตรวจสอบชื่อนะครับในหลักฐานเนี่ยก็พบว่าอ๋อคนคนนี้มีความสัมพันธ์ตรงกับนายทหารของ Imperium คนหนึ่งที่เคยเกษียณไปแล้ว ดังนั้นครับตามหลักการของ Astra Militarum แล้วเหล่าบุตรหลานของทหารผ่านศึกจะได้รับสิทธิ์เข้าโรงเรียนเตรียมทหารสโกราโพเจเนียมนะครับณที่นี่ยาริกได้เข้าเรียนสายนายทหาร commissar จนจบออกมาได้เช่นเดียวกับ commissar คนอื่นๆทั่วๆไปครับไม่ได้มีความโดดเด่นเก่งกาจคนอื่นนักเท่าไหร่หรอกและเมื่อเขาเริ่มทำงานครับก็พบกับมนุษย์ที่สามารถพูดภาษาออกได้เพราะว่าตัวของคนคนนี้ครับ เคยถูกพวกมันจับไปแต่หลบหนีออกมาได้ครับและสาบานว่าจะออกไล่ล่าพวกออกจนชีวิตจะหาไม่โดยที่เขาเจอกันณดาววารุณครับณที่นี่ครับยาริกเขาก็มาทำงานแหละเป็น commissar เป็นเหตุให้ครับที่ว่าทำไมยาริกครับถึงสามารถที่จะพูดแล้วก็เข้าใจภาษาของออกได้ดีนั่นเองหลังจากเหตุการณ์นี้ครับยาริกเนี่ยก็เริ่มที่จะศึกษาออกอย่างจริงจังครับเพราะว่ารู้ว่าเนี่ยคือศัตรูตัวฉกาจของ Imperium ครับที่ไม่ว่าจะกำจัดเท่าไหร่ก็กำจัดไม่หมดวิธีเดียวครับที่ต่อสู้มันได้ก็คือต้องเข้าใจพวกมันให้ได้มากที่สุด เขาพยายามเข้าใจความคิดของพวกมันครับและก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านออกคนหนึ่งเลยทีเดียวชีวิตของเขาครับตั้งแต่รับราชการมาเนี่ยเต็มไปด้วยศึกสงครามไม่รู้จบแต่ก็รอดมาได้ทุกครั้งครับประจำการตั้งแต่ที่เนโครมันดาลูเทอร์แมคเทเรนแล้วก็ที่สุดท้ายครับอามาเกดอนซึ่งอามาเกดอนนะครับคือสถานที่ที่เขานะครับจะเกษียณราชการที่นี่ในตอนนั้นครับเขาเนี่ยไม่ได้รับหน้าที่เป็น commissar ภาคสนามแล้วทำหน้าที่ครับเป็นหัวหน้าในการเกณฑ์และฝึกกองกำลังพลนะครับของ Steel Legion ที่ 4 แห่งอามาเกดอน แต่ทว่าครับไอตอนที่กำลังเกณฑ์กำลังพลกับฝึกคนอยู่เนี่ยครับมันเกิดสงครามอามาเกดอนครั้งที่ 2 ขึ้นมา ตัวของเขานะครับกลับถูกไล่ไปประจำการอยู่ที่เฮดิสไฮครับโดยผู้ว่าการดวงดาวที่มีชื่อว่าเฮอร์มานวอนสแตรปครับแห่งอามาเกดอน เหตุที่ถูกขับไล่ไปเนี่ยเพราะว่ายาริกครับขัดคำสั่งครับ สั่งให้แอสโตรพาร์เนี่ยส่งข้อความขอความช่วยเหลือต่อ Imperium ครับให้เรียกเหล่า spacemarine หรือว่ากองกำลังของImperial Guard อื่นๆเนี่ยครับมาช่วยพวกเราที่นี่เพราะว่าตอนเนี้ยอามาเกดอนโดนโจมตีหนักแล้วครับและจากคำกล่าวของ Princeps Prime เคอร์ติสแมนไฮม์ครับแห่ง Legion Metallica Titan Legion ครับกล่าวว่าวอนสแตรปคือเลือดเนื้อของเสียที่ไม่ควรเกิดมาเลยในรอบ500ปีง่ายๆก็คือว่าเป็นคนไร้ความสามารถที่ไม่ควรได้รับความผิดชอบใดๆทั้งนั้นกับดวงดาวแห่งนี้ครับและแน่นอนครับภายใต้การนำของคนที่ไร้ประสิทธิภาพขนาดนี้อาร์มาเกดอนครับสูญเสียพื้นที่ไม่หยุดครับจนกระทั่งมาถึงที่เฮดิสไฮฟ์ ที่ยาริกประจำการอยู่ และภายใต้การนำของยาริกครับเหล่าทหารจากเฮดิสไฮครับและตัวเขาเนี่ยต่อสู้เหมือนกับถูกผีสิงด้วยวิญญาณแห่งความแค้น ปกป้องเฮดิสไฮได้ยาวนานครับจนกระทั่งแกสกอลครับต้องลงสนามรบด้วยตนเอง จึงจะสามารถที่จะปราบที่นี่ลงได้ ถึงกระนั้นครับแกสกอลเนี่ยไม่ได้ลงทันทีเลยนะครับ มันใช้ยุทธวิธีครับล่อสารพัดอย่างใช้กองกำลังเนี่ยล่อให้พวกทหารของเฮดิสไฮเนี่ยหมดลงเรื่อยๆแต่ไม่ว่าจะทำเช่นใดครับ ยาริกคนนี้ก็สามารถโต้กลับแล้วก็แก้แผนได้ทุกครั้งไป เฮดิสไฮครับจึงกลายเป็นศึกระหว่างสองนักรบเมื่อแกสกอลครับหมดความอดทนและต้องการที่จะบุกด้วยตนเองครับทำการส่งว้าขนาดใหญ่ครับนำโจมตีเลย ยาริกรู้ดีว่าเมื่อกองกำลังใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางที่เขาครับจะสามารถเอาชนะมันได้ จึงสั่งเริ่มอพยพผู้คนครับและช่วยชีวิตชาว Imperium ที่อยู่ในเฮดิสไฮครับได้จำนวนมาก ส่วนกองกำลังที่เหลือนะครับของทหารเนี่ยก็ถอยออกมาเรื่อยๆครับคอยกันไว้คอยกันไว้และสุดท้ายครับ ตัวยาริกเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสครับจนเกือบเสียชีวิตแต่โชคดีครับที่ณตอนนั้นกองกำลังของ Blood Angel นำโดย Commander ดันเต้ครับมาถึงที่นี่และนำการศึกของอาร์มาเกดอนแทนวอนสแตรปครับที่ไร้ประโยชน์ขับไล่พวกออกออกไปจนได้ ในศึกที่เฮดิสไฮนี่เองครับที่ทำให้ยาริกเนี่ยมีชื่อเสียงอันโด่งดังครับและเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับณตอนนั้นเองครับตอนที่ออกครับโจมตีครั้งแรกที่เฮดิสไฮครับนำโดย Orc Warlord อุกฮาร์ดครับคนสนิทของแกสกอร์ครับเจ้านี่ได้รับฉายาว่าเป็นออกที่มีความสามารถมากที่สุดครับเป็นคนสนิทมือขวาของแกสกอลเลยนำการโจมตีครับมาถึงจุดที่ยาริกเนี่ยป้องกันเอาไว้ แล้วทั้งสองครับก็เข้าปะทะกันตัวต่อตัว Commissar Yarrick ครับตอนนั้นครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนแก่ที่อายุมากแล้วครับน่าจะประมาณ 50 แล้วถึง 60 เนี่ย ก็สามารถสู้ได้ แต่ทว่าครับด้วยความที่มันเป็นออกเนี่ยเจ้าอูกาครับใช้จังหวะที่แข็งแรงกว่า แล้วก็จังหวะที่ดีกว่าครับตัดแขนของเขาด้วย power claw ครับจนถึงข้อศอก ยาริกเนี่ยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดครับแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะ ทนต่อความเจ็บปวดนั้นได้ ในขณะที่เจ้า Orc Warlord ตัวนี้ครับคิดว่าตนเองชนะแล้วเพราะมนุษย์เนี่ยมันอ่อนแออย่างนู้นอย่างนี้ยาริกครับเห็นจังหวะนี้ก็ทำการตัดหัวของมันทิ้งครับณตอนนั้นครับว่ากันว่ายาริกเนี่ยตัดแขน power claw ออกจาก Orc Warlord ครับแล้วชูขึ้นกลางสนามรบข่มขวัญพวกออกว่าพวกแกหัวหน้าพวกแกแพ้แล้วและพวกออกครับก็แตกพ่ายหนีไปครับ ยาริกจึงนำ power claw อันนี้ครับเสียบแทนแขนข้างที่สูญเสียไปกลายเป็นอาวุธประจำตัวของเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชื่อเสียงของยาริกนี้ จึงกลายเป็นที่เลื่องลือในหมู่ออกเป็นอย่างมากครับว่ามนุษย์ธรรมดาคนเดียวที่ดวลตัวต่อตัวกับชนะ Orc Warlord สามารถสังหาร Orc Warlord ได้ คนคนนี้มีนามว่า Sebastian Yarrick ข่าวลือหนาหูขึ้นเรื่อยๆครับและยาริกเนี่ยที่เข้าใจทั้งภาษาออกแล้วก็เรื่องต่างๆมากมายครับเข้าใจความคิดของพวกออกด้วยว่านี่แหละใช้ความเชื่อนี้ให้เป็นอาวุธเขาจึงเข้ารับการผ่าตัดครับปรับแต่งครับให้ตัว power claw เนี่ยสามารถเข้ากับร่างกายของเขาได้ดีและเปลี่ยนดวงตาข้างซ้ายครับด้วยเลเซอร์ขนาดเล็กสามารถใช้ยิงได้จริง ทำตามความเชื่อของพวกออกครับที่เล่ากันว่าเพียงแค่ยาริกมองเนี่ยก็สามารถสังหารได้ก็คือเขาเรียกว่า Obel Eyes อะไรแบบนี้แบบแค่มองปุ๊บก็ยิงเลเซอร์ออกจากตาได้ เป็นอะไรที่แบบออกมันเวอร์ขึ้นมานั่นแหละครับ เป็นเวลาถึง 6 เดือนครับที่เฮดิสไฮครับยืนหยัดมาได้หลายต่อหลายครั้งครับต่อการโจมตีผลงานเกือบทั้งหมดครับถูกยกให้ยาริกครับที่บัญชาการและยึดเหนี่ยวเหล่าผู้ป้องกันกันด้วยอย่างเหนียวแน่นบอกไว้ก่อนว่าตรงนี้เนี่ยยาริกเขาไม่ได้ขอเครดิตตรงนี้นะครับแต่ทุกๆคนเนี่ยเขายกให้เลยว่ายาริกท่านคือคนที่ควรได้รับสิ่งนี้และยกย่องครับว่าเขาเป็นวีรบุรุษ ยาริกครับนำพาพวกเขากลับมาฮึดสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าครับจากความพ่ายแพ้เหล่าคนที่ศรัทธาในตัวยาริกครับก็ได้รับสิ่งนี้ไปจึงนำสิ่งนี้ส่งต่อไปเรื่อยๆครับไม่รู้จบกลายเป็นว่าชื่อของยาริกแค่เพียงแค่พูดชื่อเท่านั้นครับทุกคนก็จะมีกำลังใจขึ้นมาแล้วการที่เฮดิสไฮครับยังคงยืนหยัดอยู่นี้ทำให้กองทัพออกครับเริ่มที่จะให้ความสนใจกับไฮซิตี้นี้มากขึ้นครับจนกลายเป็นว่ากองกำลังในส่วนอื่นเนี่ยอ่อนแอครับแล้วก็มารวมกันที่นี่เป็นเหตุให้ Imperial Guard และก็ Space Marine ครับสามารถรวบรวมกำลังพลและเริ่มการโต้กลับได้เต็มที่ในศึกสุดท้ายของเฮดิสไฮครับยาริกเป็นหนึ่งในผู้ที่รอดชีวิตมาได้แต่ก็บาดเจ็บสาหัสจนต้องรักษาตัวอยู่หลายเดือนยาริกครับหลังจากที่รักษาตัวเสร็จแล้วครับเขาก็ประกาศประมาณว่าเขาจะเกษียณนะแต่ยังไม่เป็นทางการขอทำหน้าที่ในการฝึกทหารของอาร์มาเกดอนต่อไปละกันแต่ในใจลึกๆของเขาแล้วครับทราบดีว่าเจ้าออกอย่างแกสกอร์เนี่ยมันไม่หยุดแน่ๆมันจะต้องกลับมาอาร์มาเกดอนแล้วก็ต่อสู้ให้ได้ครับ เขาจึงเลือกว่าถ้าอย่างนั้นเขาขอกลับมาทำงานแล้วก็สาบานว่าจะไม่หยุดพักจนกว่าแกสกอร์เนี่ยจะต้องสิ้นชีพไป ยาริกครับก็ทำตามคำสาบานของตนเองครับออกล่าศัตรูตัวฉกาจมาเกือบ10 ปีครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยเกินอายุงานมาแล้วนะครับครั้งแล้วครั้งเล่าที่แกสกอร์ครับหลบหนีไปได้ทุกครั้งก่อนที่ยาริกจะสามารถโจมตี จนกระทั่งครับเหตุการณ์ที่ดาวโกโกธาครับที่ยาริกครับเข้าใกล้แกสโกมากๆครับสามารถล้อมเอาไว้ได้และดูเหมือนว่าจะชัยชนะจะเป็นของเขาหากแต่ว่าชัยชนะนี้กลับกลายเป็นว่าเจ้าแกสกอร์เนี่ยมันวางแผนกับดักเอาไว้ครับและทุกอย่างก็ลงตัวออกวาดขนาดเล็กครับเปิดฉากขึ้นและพวกออกที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยโผล่มาจากด้านหลังครับโอบล้อมกองกำลังของฝ่ายมนุษย์เอาไว้ในอวกาศครับกองกำลังเสริมของ Imperial Navy ก็ถูก Space Hulk ของออกครับลอยเข้ามาเสียบกลางจนทำให้เสียขบวนและต้องถอยหนีออกไป พวกออกครับบุกตีกองกำลังภาคพื้นดินของยาริกอย่างหนักและครั้งนี้ไม่มีใครมาช่วยเขานะครับแม้แต่ spacemarine หรือกองกำลังเสริมก็ไม่สามารถมาช่วยได้ ครั้งนี้เขาพ่ายแพ้ครับและเขาก็หมดสติถูกจับตัวไปทั้งหมด Yarrick ตื่นขึ้นใน Space Hulk ครับรังของพวก Ork เขาพบว่าตนเองเนี่ยถูกถอดอวัยวะเทียมออกทั้งหมดครับแขนแล้วก็ดวงตาที่เป็นเลเซอร์เนี่ยหายไปครับแล้วก็ร่างของเขาครับถูกตรึงเอาไว้อยู่เหนือโพรงซึ่งเจ้าตัวแก๊สกอร์เนี่ยอยู่ข้างหน้าเขาครับรอให้ Yarrick เนี่ยได้สติก่อน ก่อนที่มันจะสั่งให้ปล่อยเขาครับตกลงไปข้างล่างพร้อมกับเสียงหัวเราะสะใจของมันณเบื้องล่างนี้เองครับ Yarrick ต้องเอาตัวรอดจากพวก Squig มากมายครับและกลายเป็นทาสของพวก Ork นั่นเองแต่เขาครับไม่ยอมแพ้และเริ่มที่จะรวบรวมผู้รอดชีวิตครับภายในเพื่อเตรียมต่อการต่อต้านพร้อมกับซ่อนอาวุธทำมือเอาไว้มากมายครับตามจุดต่างๆเหล่าทาสที่เป็นมนุษย์อยู่ในนี้ครับทำงานมาหลายปีครับจึงมีแผนที่และเส้นทางต่างๆครับไว้ค่อนข้างมากทำให้เขารู้ว่า Ork เนี่ยมันมีการตั้งแท่นบูชาแล้วก็หัวรูป Ork ขนาดใหญ่อยู่ซึ่ง Yarrick ครับเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นที่อยู่ของเจ้าแก๊สกอลครับแต่เหล่าทาสเนี่ยแนะนำว่าท่าน Yarrick ท่านน่ะหนีออกไปเถอะช่วยกันหลบหนีออกไปตอนนี้เนี่ยท่านควรจะไปเตือนภัยร้ายว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันอยู่ที่นี่แล้วมันมี Space Hulk ดีกว่าทำภารกิจทิ้งชีวิตที่นี่ซะดีกว่านะท่านซึ่ง Yarrick เนี่ยเขาก็เห็นด้วยครับว่าถ้าจะปราบเจ้าแก๊สกอร์เนี่ยต้องมีกองกำลังที่มากกว่านี้แล้วเราก็เป็นแค่ทาสอาวุธก็ไม่มีเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ครับ เมื่อถึงเวลาลงมือกลุ่มหนึ่งนะครับของเหล่าทาสเนี่ยสละชีพครับด้วยการเข้าไปทำลายคลังกระสุนครับในขณะทีมที่ติดตาม Yarrick ครับแทรกซึมผ่านความวุ่นวายไปได้แล้วก็ขโมยยานพาหนะพิเศษครับของพวก Ork ที่อยู่ใน Space Hulk มาได้ หากแต่ว่าไอ้ยานลำนี้นะครับมันไม่สามารถบินออกมานอกอวกาศได้คราวนี้ก็แย่แล้วครับ Yarrick ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับซึ่งตัวนักบินเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรท่านเดี๋ยวข้าเนี่ยจะขับยานเนี่ยไปชนจุดสำคัญมันให้มันระเบิดออกดึงความสนใจพวก Ork ส่วนท่านและกลุ่มคนที่เหลือเนี่ยจงสังหารเจ้าแก๊สกอลซะในเมื่อเราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเราก็สังหารมันซะที่นี่เลยหรือระเบิดยานนี้ซะให้มันจบๆไป ซึ่ง Yarrick ครับก็ตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเราไปที่แท่นบูชาของเจ้า Ork ครับซึ่งจริงๆแล้วมันคือสะพานเดินเรือขนาดใหญ่ของยานลำนี้นั่นเองเหล่าทาสครับต่างสละชีพเพื่อให้ Yarrick ครับเดินทางต่อได้ไปยังเป้าหมายของตนเองครับหมายจะสังหารแกสกอลแต่เมื่อไปถึงที่หมายครับก็พบว่าไม่มีตัวของมันอยู่ครับกลายเป็นเพียงแค่ Ork Mech ทั่วๆไปครับที่อยู่ที่นั่นก็ถูกเขาสังหารทิ้งหมด Yarrick ครับเสี่ยงชีวิตตนเองเป็นครั้งสุดท้ายหมายจะระเบิดยานนี้ทิ้งครับทำการเปิดทุกอย่างบนยานนี้กะให้มันระเบิดไปเลยครับด้วยแรงกดดันมหาศาลจนส่วนหนึ่งของ Space Hulk ครับระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงด้านสะพานเรือครับทำให้เขาเนี่ยถูกซัดกระเด็นแล้วก็หมดสติไป Yarrick คิดว่าณตอนนั้นเองครับตนเองเนี่ยได้ตายไปแล้วครับและกำลังกลับสู่อ้อมอกแห่งองค์จักรพรรดิ หากแต่ว่าตัวเขาครับกลับตื่นขึ้นมาพบว่าอวัยวะเทียมของตนได้ถูกนำใส่คืนทั้งหมดและตัวของเขาครับยังคงยืนอยู่และมีชีวิตดี เมื่อออกจากห้องครับก็พบกับออกนับร้อยครับรอต้อนรับเขาอยู่แล้วก็ส่งเสียงเชียร์เปิดทางให้เขาเดินผ่านไปครับโดยมีผู้นำทางพาเขาไปยังโรงเก็บยานที่ใกล้ที่สุด ณที่โรงเก็บยานนี้เองครับแกสโกเนี่ยกำลังรอเขาอยู่ที่นั่นยานขนส่งที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วครับติดเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วด้วยยาริกคิดว่าเจ้าแกสกอร์เนี่ยต้องการจะต่อสู้กับเขาเป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าหากชนะก็ได้ขึ้นยานอะไรประมาณนี้แต่ไม่ครับ แกสกอร์ครับกลับหลีกทางให้ครับแล้วก็พูดกับเขาว่าสู้กับยาริกเนี่ยสนุกดีมนุษย์หรือว่าอะไรต่างๆที่สู้เก่งเนี่ยมันหายากนักเดี๋ยวนี้ซึ่งยาริกครับก็ถามกลับไปว่านี่หลอกกันหรือเปล่ามีลูกเล่นอะไรไหมซึ่งแกสกอร์ก็ตอบกลับไปว่าไม่ข้าไม่มีลูกเล่นอะไรทั้งนั้นและจะรอสู้กันใหม่ที่อามาเกดอนเพราะมันจะไปที่นั่นเช่นเดียวกัน ให้ยาริกเนี่ยไปเตรียมตัวครับยาริกก็โอเคในเมื่อปล่อยไปก็ได้ก็เลยขึ้นยานไปครับอย่างปลอดภัยและไม่มีการไล่ล่าทั้งนั้นเลย ในระหว่างทางที่หลบหนีออกมานี่เองครับยาริกก็ได้พบกับกองกำลังของแมคคานิคัสครับซึ่งแมคคานิคัสเนี่ยมาช่วยนั่นเองครับที่ดาวของโกโกธาครับก็สามารถที่จะปลดแอกโกโกธาครับออกจากการปกครองของพวกออกได้สำเร็จครับส่วนตัวของแกสกอร์ครับก็สามารถหลบหนีไปได้อีกครั้งหนึ่งหากแต่ว่าไอ้ดาวโกโกเทียนี้ที่อุตส่าห์ยึดคืนมาได้ครับเมื่อก่อนที่จะถึงสงครามอาร์มาเกดอนครั้งที่3นี้ ก็ถูกยึดโดยพวกออกอีกครั้งหนึ่งณสงครามอาร์มาเกดอนครั้งที่3เป็นเวลากว่า50ปีแล้วหลังจากอาร์มาเกดอนครั้งที่2ครับนี่คือความพยายามอีกครั้งหนึ่งของเจ้าแกสกอร์ครับที่จะยึดครองอาร์มาเกดอนได้ ครั้งนี้จะเป็นศึกที่ตรึงมือ Commissar Yarrick ที่มากที่สุดในชีวิตครับเพราะว่าครั้งนี้เขาจะไม่แค่ปกป้อง Hive City เดียวเท่านั้นเขาจะต้องปกป้องทุกๆ Hive City ครับในฐานะของผู้บัญชาการสูงสุดของอาร์มาเกดอนเขานะครับมาถึงที่นี่เพียงแค่2อาทิตย์ก่อนที่ออกจะบุกครับโดยที่ยาริกเนี่ยได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีและก็เสนอให้ครับว่าเป็นผู้บัญชาการสูงสุดให้กับพวกเราเถอะเพราะว่าท่านเนี่ยเข้าใจมันที่สุดรวมถึงกองกำลัง spacemarine ด้วยนะดูคิดดูว่าเขาได้รับความเคารพขนาดไหน ยาริกครับเขาไม่ใช่ผู้บัญชาการธรรมดาเขาคือผู้บัญชาการที่ลงสู่สนามรบครับเขาเข้าสู่พื้นที่นำการโจมตีด้วยตนเองร่วมกับเคเดียช็อคทูเปอร์และสามารถขับไล่พวกออกออกไปจากอาร์มาเกดอนจนได้ครับ ส่วนตัวของแกสกอลก็ยังหลบหนีไปได้เช่นกันซึ่งทางแบล็คเทมพลาครับก็รู้ดีว่าไอเนี่ยมันไม่เลิกลาแน่นอนก็หมายว่าจะออกตามล่าถึงที่สุดครับตัวของยาริกครับได้ยินข่าวก็ขอเข้าร่วมด้วยกับแบล็คเทมพลาครับซึ่ง High Marshal เฮบรัตครับก็อนุญาตให้เขาครับหลังจากที่เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วแล้วก็ทำการออกล่าทันทีเรื่องราวของยาริกครับก็จบไปหลังจากนั้นซึ่งเขามาโผล่อีกหนึ่งครับก็กลายเป็นว่าตำนานของ Sebastian Yarrick จบลงที่ยุคอินโดมิทัสครับเมื่อมีข่าวว่ายาริกเสียชีวิตแล้วครับจากการต่อสู้กับแองกรอน ทำให้เทราครับได้ลั่นระฆัง Bell of Lost Soul ครับที่วังหลวงให้กับเขาไปเรียบร้อยแล้วหากแต่ว่าใดๆก็ตามเรื่องนี้ไม่เป็นที่ยืนยันนะครับทาง Official เนี่ยเขาอาจจะบอกแค่ว่ายาริกเสียชีวิตแล้วแต่ไม่มีศพให้เราเห็นแต่มีใบยืนยันแล้วนะว่าตายสิ่งเดียวครับที่กล่าวอ้างได้ว่านี่คือตัวของยาริกนั่นก็คือหัวกะโหลกที่มีตาเทียมครับใส่ไว้ด้านข้าง ซึ่งเอาตามจริงมันมี Commissar มากมายครับที่ทำแบบนี้เช่นเดียวกันใส่อาวุธหรือว่าอวัยวะชิ้นนี้แบบเดียวกันครับดังนั้นจึงไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่านี่คือตัวของเขาจริงๆและจากข่าวลือนี้ครับทำให้ตัวของแกสกอลเนี่ยมีความโกรธแค้นเป็นอย่างมากครับเริ่มทำการออกล่าแองกรอนอย่างบ้าคลั่งครับเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนเก่าหรืออาจจะเพื่อระบายความอัดอั้นที่ตนเองเนี่ยไม่ได้ต่อสู้กับยาริกด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง ใดๆก็ตามยาริกได้กลายเป็นนายทหารตัวอย่างครับที่ทำให้ทั้ง Commissar และนายทหารของ Imperium เนี่ย คิดว่าควรจะเป็นแบบท่านคนนี้ให้ได้มากที่สุดครับอีกเรื่องนึงครับที่ยังคงเป็นคำถามมาถึงปัจจุบันว่า อีกเรื่องนึงครับที่ยังคงเป็นคำถามมาจนถึงปัจจุบันและอาจจะยังไม่รับยืนยันชัดเจนนะครับว่าเหตุใด Sebastian Yarrick ครับจึงมีอายุยืนยาวมากกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายปีและร่างกายครับแข็งแรงกว่ามนุษย์ทั่วไปครับถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตาม มีทฤษฎีมากมายครับหลากหลายอย่างเช่น ว่ากันว่าพวกออกนะครับมันมีความเชื่อว่ายาริกเนี่ยจะไม่มีวันตายจนกว่าจะได้ปะทะกับแกสกอร์เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อรู้ผลแพ้ชนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับว่าพลังพิเศษของออกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพลังจิตร่วมกันครับที่มันเชื่ออะไรบางอย่างมากๆแล้วแบบจำนวนหมู่มากๆเนี่ยสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือครับอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่ผมว่าอันนี้ฟังดู make sense มากที่สุดเลยก็คือว่าเขาได้รับการต่อชีวิตครับโดยเทคโนโลยีพิเศษของ Imperium ยืดอายุขัยและเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายครับซึ่งผมมองว่าข้อนี้เนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดหรืออาจจะเป็นทั้งสองข้อนี้ครับรวมๆกันกลายเป็นตัว Sebastian Yarrick ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ นิสัยของเขานะครับก็เป็นผู้นำที่ปกติครับแล้วก็มีเสน่ห์ค่อนข้างมากจากคำบอกเล่าของเหล่า Imperial Guard นะครับที่เคยร่วมงานกับเขากล่าวกันว่ายาริกไม่เคยประหารใครในฐานะของคนขลาดเลยครับเพราะว่าเพียงแค่เขาปรากฏตัวในสนามรบเท่านั้นครับนายทหารทุกคนหรือทหารทุกคนครับที่สูญเสียกำลังใจแล้วจะฮึดสู้ขึ้นมาทันทีเพียงแค่เขาเดินเข้าไป หรือแม้แต่ผู้บัญชาการของ spacemarine ครับก็รับฟังคำแนะนำของยาริกค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน ยาริกเป็นคนดีครับดีค่อนข้างมากเลยแต่ก่อนหน้าที่เขาจะเป็นคนดีเนี่ยเขาก็เคยทำอะไรที่มันเลวร้ายมาแล้วเช่นเดียวกันเนาะ ทางด้านยุทโธปกรณ์ประจำกายของยาริกครับจะมีอยู่ประมาณ5อย่างนะครับนั่นก็คือ 1. ชุดเกราะ Carapace Armor ครับซึ่งเกราะนี้ครับมีเตาปฏิกรณ์ขนาดเล็กภายในเพื่อให้พลังแก่อุปกรณ์ทุกชนิดของเขาอย่างพอเพียงชุดเกราะนี้นะครับมีความทนทานกว่าแบบปกติเล็กน้อยและเขาครับจะใส่เสื้อคลุมสีดำและหมวกครับที่ดั่ง Commissar เนี่ยใช้กันโดยทั่วไปเขาเรียกหมวกหม้อตาลใช่ไหม ต่อไปครับอันที่2 Power Claw นี่คืออดีตอาวุธของ Warlord Ulhart ครับที่ถูกเขาสังหารไปและนำมาใช้แทนแขนอีกข้างที่ถูกมันครับตัดขาดไปในสงครามอาร์มาเกดดอนครั้งที่2ซึ่งเจ้า Power Claw อันนี้ครับได้รับการดัดแปลงครับโดยทาง Mechanicus ทำให้เขาสามารถใช้งานมันได้สะดวกและทรงพลังอย่างมากแรงหนีบของมันครับสามารถฉีกทุกอย่างที่เข้าใกล้ได้ทันที ร่วมด้วยนะครับเจ้า Power Claw นี้มีสนามม่านพลัง Conversion Field ครับสามารถป้องกันการโจมตีได้แทบจะทุกรูปแบบ บักมากๆเลยนะเจ้า Power Claw นี้ อันที่ 3 ครับ ตาเทียม Bionic Eyes สิ่งนี้ถูกทำมาเพื่อข่มขวัญเหล่าออกครับ เล่นกับความเชื่อพวกมันในเมื่อมันเชื่ออะไรบางอย่างมากๆแล้ว มันก็จะเกิดขึ้นจริง ซึ่งพวกออกครับเชื่อว่าตาเทียมนี้ของยาเร็กนี้สามารถยิงเลเซอร์ออกมาสังหารได้หรือเพียงแค่มองเนี่ยก็ตายแล้ว ตาเทียมนี้ครับได้รับชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า Bell Eyes ครับสามารถยิงเลเซอร์ออกมาได้จริง และมันทรงพลังมากพอครับที่ยิงกะโหลกออก 10 ตัวพร้อมกันได้ 4. Mastercraft Las Pistol แล้วก็ Godwin the Ass Pattern Storm Bolter ซึ่ง 2 อันนี้ครับเขาจะใช้สลับกันตามสถานการณ์ ซึ่งตัว Las Pistol เนี่ยมันเป็นของประจำกายอยู่แล้วเนาะก็ไม่มีอะไรผิดแปลก แต่สิ่งที่ผิดปกติครับ นั่นก็คือ Storm Bolter อันนี้นั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วครับ มนุษย์ทั่วไปเนี่ย Storm Bolter เนี่ยต้องถือ 2 มือนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ว่าปรับมาให้สมนุษย์ใช้แล้วเนาะก็ต้องใช้ 2 มืออยู่ดี แต่ตัวของยาริกครับสามารถใช้มันด้วยมือเพียงข้างเดียวครับ ราวกับว่าเป็นเพียงแค่ปืนพกธรรมดา จากเดิมครับที่ Commissar ทั่วไปครับจะใช้เพียงแค่ bolt pistol เท่านั้น เรื่องความแข็งแกร่งนี้เราก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันได้ว่าทำไมยาริกถึงแข็งแกร่งถึงขั้นนี้ได้ และสุดท้ายครับอันที่ 5 Brain Blade Super Heavy Tank The Fortress of Arrogance ครับ เป็นรถถังประจำตัวของยาริกครับ สร้างขึ้นมาให้เขาโดยเฉพาะครับ เพื่อใช้เป็นรถถังในการบุกตะลุย และเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ไปด้วย แสดงให้เห็นว่าเขานะครับคือผู้นำอันเป็นที่รักและสำคัญโดยทั่วกันของเหล่า Imperium Guard และแม้กระทั่งทาง Mechanicus เองครับ ก็ยกย่องให้เขาครับว่าเป็นหนึ่งในวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันเนาะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ Sebastian Yarrick นะครับ ส่วนเรื่องตายจริงไหม ตรงนี้ผมขอไม่ยืนยันละกันว่าตายจริงไหม แต่ส่วนตัวผมนะ ผมไม่เชื่อว่าตาย เพราะหลักฐานเดียวที่เห็นครับก็คือว่าหัวกะโหลกของยาริกเนี่ยมันถูกไปแขวนห้อยคอของแองกรอนเอาไว้ แค่นั้นเองแค่นั้นเองจริงๆครับ แล้วก็มีจดหมายขึ้นมาที่ผมขึ้นให้ดูมันเป็นภาษาลาตินเนาะ ก็ประมาณว่ายาริกเนี่ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็ลั่นระฆังแล้วประมาณนั้น เป็นแค่รายงานเฉยๆครับ ไม่มีการเห็นศพหรือไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ไม่มีการเล่ารายละเอียดเลยครับว่าเสียชีวิตได้ยังไง ตรงนี้ก็รอดูในอนาคตครับว่าเขาจะกลับมาจริง ๆ หรือไม่ หรือว่าจะตายจริง ๆ แล้วก็เป็นไปได้เนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมที่ทางเพจ Facebook ของ Roegen Hobby ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย